สวัสดีครับผม สวัสดีครับมื้อนี้หนุ่มอีสาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทิดชื่นพาเลาะพามาหาเลาะลงทงลงทาอีกแล้ว หากินแบบบ้านๆบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็มาหลายอันหลายแนวนะครับมื้อนี้มากับลอบ สิบสี่หลังคือเก่านะครับลอบสิบสี่หลังอ่าพร้อมกับเบ็ด อ่าเบ็ดบัดนี้เหลืออยู่ยี่สิบสามหลังเนาะครับ เบ็ดเหลือยี่สิบสามหลังบ่รู้ว่าสิใส่เบิดหรือบ่เนาะครับแล้วก็สิลองเอาลั่นมา อ่าลองเอาลั่นมาสองหลังเพราะว่า อ่าห้อยดึงเบ็ดเมื่อคืนคือสิเป็นปลาไหลเนาะครับอยู่เลาะสาก็เลยสิเอามาลองเบิ่งเนาะครับ พร้อมกับ <coughs> เตรียมกับดักหนูมานำเตียน เพื่อฝึกเพื่อฝ่อหม่องเนาะครับเนาะ เพื่อพ่อหม่องพ่อหยัง เตรียมการลงไปหมดซุแนวครับวันนี้ครบวงจร นะครับมาสามอย่างสี่อย่าง อ่าบ่รู้ว่าแต่ละอย่าง สิใส่แล้วเบิดซุอันบ่เนาะครับเนาะ ก็มาลุ้นมาใส่นำกันครับตอนนี้ก็ได้เวลา เกือบห้าโมงแล้วครับรู้สึกว่าสิออกมาค่ำอยู่นะครับข้าตั้งแต่ไป อ่าเก็บเต็นท์เก็บหยังกันอยู่อ่างานบุญกฐินนะครับเพิ่งเสร็จแล้วก็เอาบุญแล้วก็เอาบาปนะครับ <laughs> หาอยู่หากินตามธรรมชาติตามบ้านๆเขาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็แต่ขอพ่อได้ อ่าเฮ็ดถากหมองใส่เบ็ดเนาะครับมื้อนี้ครับบ่ บ่มีเขียดเลยครับมื้อนี้ ลูกปลาเข็งล้วนๆครับผมลูกปลาหมอล้วนๆเลยบ่ว่าสิเป็นเบ็ดบ่ว่าสิเป็น อ่าลอบบ่ว่าสิเป็นอ่า นี่เนาะครับเหยื่อปลาเข็งล้วนๆเลย ไปครับ ไปเบิ้งไม้เบิ้งนี่นำกันครับหมองที่ใส่นี่ก็เลยหมองเก่าไปอีกนิดนึงเนาะครับเนาะ ไปเบิ้งนำกันครับผมสิขนของไปนี่หมดนี่แหละรถก็จอดได้แค่นี้ครับผม มาครับผมมาดิ มาเบิ้ง เบิ้งวิธีใส่เนาะครับแต่ละคนใส่บ่คือกันเนาะครับผม บางคนเพิ่นก็ใส่ อัน ใส่แช่น้ำไว้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับสูตรของ อ่าทิดชื่นก็เป็นไปอีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ผมก็สิโกยเนี่ยร่องแบบนี้ครับโกยเป็นร่องไปซะเกิน นะครับแล้วก็มาเฮ็ดลานไว้ฝั่งนี้ เถิงเถื่อจักหน่อยครับผม เฮ็ดลานไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เฮ็ดลานไว้หัวท้ายแบบนี้ เพอของผมมันเปิดเข้าได้สองทางเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ครับที่เอาน้ำไว้ น้ำไว้ขังในกลาง นะครับ เนี่ยครับ แต่งประมาณนี้ปื๊ด นะครับ น้ำเข้ามาไปก่อน นะครับพอถึงก็แต่งเลย แต่งตากเพิ่นขึ้นมานั่ง นะครับเพิ่นเห็นดินใหม่ๆขึ้นมาสิเพิ่นจะขึ้นสอบขึ้นมานั่ง นะครับ <coughs> หลังจากนั้นก็นี่ครับ ปลาเข็งหน่อยสองตัวพร้อมกับโฟมอีกสองก้อนนะครับ เพื่อเสียมารอเพิ่น นะครับ โฟมนี่ก็จะเฮ็ดให้เพิ่นดิ้นโดดเดะโดดเดะเหลียวเห็นไปขาวๆนะครับเนาะ นะครับก็สิปักไว้เลยประมาณนี้ครับผม เนี่ยส่ำนี้แหละครับผม หลังจากนั้นก็สิมี อ่า ปลา ปลาเนานะครับ ปลาเนา นี่ครับ เห็นไปเนาะ เดี๋ยวย่านบ่เห็นปลาเนานะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เห็นไปบัดนี้ ชัดเจนนะครับ อ่า ปลาเนา ปลานี่ก็สับสับสับ เอาใส่ เอาพุง พุงปลาพุงหยังนะครับ สับมา นะครับ สับมา มาดองเป็นน้ำหมักนะครับ เนี่ยครับ นี่ น้ำนี่เทไว้เลย ใส่ปากทางเขาเลยครับผม นะครับ เพิ่นก็สิถืกกินนี่ เพิ่นก็สิมาครับผม เพิ่นก็สิมา มาปั๊บเพิ่นก็สิเหลียวเห็นปลาอยู่ทางในนะครับ เฮ็ดไว้ส่ำนี้แหละครับผม หลังจากนั้นก็เอาเฟืองมาปกแล้วก็จบนะครับเนาะ ในการใส่ทุกหลังครับผม เฮ็ดคือกันหมด ครับ หลังจากนั้นก็เอาเฟืองมาโปะเลย โปะกันอาย <laughs> โปะกันอายนะครับผม สำเร็จครับผม แบบนี้แหละครับ แบบนี้ทุกหลังนะครับ อันนี้คือสูตรของทิดชื่นนะครับ ทิดชื่น อ่ะ ใส่แบบนี้นะครับ ใส่มาตลอดเลย โอเคนะครับ อ่า หลังจากนี้ก็ทิดชื่นก็ขอใส่ก่อนนะครับเนาะ ใส่ไว้ทุกๆหลังซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิค่ำ มันสิบ่ใส่ได้หลายอย่างเนาะครับผม ผม ตะเว็นตกดินแล้วนะครับผม <laughs> ตะเว็นตกดินแล้ว ใส่ลอบแล้ว สิบสี่ นะครับ เบ็ดคือสิบ่ได้ใส่นะครับ มันค่ำแล้ว เพราะหม่องใส่เบ็ดกับหม่องใส่ลอบนี่อยู่ไกลกันเติบนะ ทางไปลำบาก อ่า ย้านใส่บ่แล้ว ก็เลยสิบ่ใส่เบ็ดครับมื้อนี้ ก็ได้ใส่แต่แค่ อ่า ลั่นไว้สองหลัง ลอบไว้ สิบสี่ แล้วนะครับ บัดนี้ผมเฮ็ดลอบน้อย <laughs> นี่ครับ เป็นตาฮักบ่ครับนี่ นี่ครับ ลอบน้อย ผมสิลองดักเบิ่งนะครับ สิลองดักเบิ่งเนี่ย นี่ได้ ลองดักเบิ่งซื่อๆดอกว่า อ่า สิมีหยังเข้าไปอยู่ในนี่บ่นะครับ แล้วก็สิเข้าไปอยู่ในลักษณะใดนะครับ อ่า พอดีเศษมันเหลือนะครับ ผมก็เลยทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลอบน้อย <laughs> ยาวคืบ ยาวคืบหนึ่งพอดีครับผม ยาวคืบหนึ่ง กว้างสามนิ้วนะครับผม กว้างสามนิ้ว อ่า มื้อนี้ก็สิ อ่า ลองมาใส่เนี่ยครับ ใส่นี่ใกล้ๆนี่ เพราะว่าหมู่ใหญ่ใส่เบิดแล้วครับ สิบสี่ หลัง อ่า วันนี้สองหลังนี่ นี่ครับ สิลองเบิ่งประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า ว่าสิประสบผลสำเร็จบ่นะครับ สำหรับลอบน้อย ถ้าประสบผลสำเร็จนะครับ เศษ อ่า เศษตะข่ายมันเหลือนะครับ เศษตะข่ายเหลือแล้วก็วงหน้าสามนี่พอมีนะครับ ผมก็สิเฮ็ดต่อเนาะครับ ถ้าหากว่ามีตัวมีแต้มเข้าไปอยู่ในนี้ได้นะครับเนาะ เข้าไปอยู่ในนี้ สามารถเข้าไปอยู่ในนี้ได้ แล้วก็กักขังเพิ่นอยู่นะครับ ผมก็สิเฮ็ด อ่าเฮ็ดต่อไปนะครับผม อ่าหลังจากใส่สองหลังนี่แล้ว มื้ออื่นเช้ามาพ้อกันนะครับก็มาลุ้นเบิ่ง อ่าใส่ กับเหล็กกับดักหนูนะครับสี่หลังนะครับด้วยเหยื่อเหยื่อปลาเข็งหน่อยนะครับแล้วก็ อ่าปลาเข็งนะครับเหยื่อปลาเข็งที่ตายแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ลั่น ลั่นใส่เหยื่อเหม็นลงไปนะครับ เบิ่งแล้วก็มาลุ้นเบิ่งลั่นสองหลัง แล้วก็ อ่ารอบสิบหกหลังนี่ครับรวมกับสองอันนี้นะเป็นสิบหกหลังแล้วก็ กับดักหนูกับเหล็กสี่หลังมาลุ้นกันมื้ออื่นครับผม สิมีตัวมีแต้มบ่นะครับ สวัสดีกันยามมื้อเช้าเนาะครับพี่น้อง อยากให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ก่อนตะเว็นสิขึ้นนะครับ ฟ้าแดงๆนะครับ <laughs> มาฮอดนั่นหม้องที่สิเก็บลอบแล้ว แต่ว่า ตะเว็นก็บ่ทันได้ขึ้นอยู่นะครับเนาะ ไปครับบัดนี้ไปเบิ่งอ่ารอบหลังน้อยๆก่อนนะครับเนาะ รอบหลังน้อยๆเฮ็ดไว้สองอันนี้ครับมาลองเบิ่งนำกันครับผม เราเปิดอาศัยไฟรถกันสักนิดนึงนี่ ไปครับ เบิ่งว่ารอบหน่อยมันสิเป็นจังไดพอมีโตมีแต้มอยู่บ่เนาะครับผม นี่นะครับรอบน้อย <laughs> ใส่ไว้นี่บ่น่าสิมีหยังดอกมั้งครับ แม่นอีหลี บ่มีหยังครับมีตั้งแต่ปลา แสดงว่าเพิ่น เพิ่นบ่มีอ่ะครับปล่อยปลาปล่อยเขียดโอ้เขียดมันเข้าไป ครับมื้อนี้รอบน้อย บ่ได้ผลครับผม ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยหลังนี้ก็บ่มีหยังอีกครับผม เงียบกริบคือเก่าโอ้กบเบิดละบ่กบทางนี้ กบน่าจะเบิดแล้วครับเนาะ น่าจะเบิดแล้วกบนี่ ไป ไปเบิ่งขั้นแรกต้องไป ไปเบิ่ง ลั่นเบิ่งลั่นก่อนเนาะครับผม ยกลั่นสองอันขึ้นก่อนเนาะครับ มาครับบัดนี้ หมู่นี้ที่ใส่ไว้ทั้งสองอย่างนะครับ ทางนี้เป็นเงียบทางนี้สิเป็นรอบ นะครับโอ้ยทางนี้ ทางนี้สิเป็น บังลั่นนะครับเนาะ อุ๊บ บังลั่นน่ะสิบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ บ่น่าสิมี นะครับเบิ่งรอบเบิ่งไปเลยโอ้รอบเต้นครับรอบเต้น รอบเต้นนี่สิแสดงว่า มีอาการแล้วครับผม โอ้โห อะโทโทโท นี่ครับ ให้เบิ่งนะครับเนาะ อืม โอ้โธ่ ไม่ เข้าไปได้จังไดล่ะอีพ่อเอ้ย แม่เพิ่นตีออกมาเกือบได้เนาะครับเนาะ เพิ่นตีออกมาเกือบได้เลย แม่ นี่เฮ็ดจังได๋ล่ะสิออกได้สิบ่ได้พาเงียบพุ่นติครับ สิบ่ได้พาออกพุ่นตินี่ คือคักคือแน่แท้ ฮะ แม่น เต็มเงียบอือคือบัดนึง เต็มรอบเลยครับ กบตัวเดียวเต็มรอบเลย อือ นี่ครับ ตัวเดียวเต็มรอบเลย ไม่ คัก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  อุ้น ไม่ ตัวเดียวเต็มรอบอีกคือ เออได้เก็บแล้วครับผม แต้มแรกอู้ ใหญ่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  นี่คักคักคัก ไปครับผม ไปเบิ้ง เดี๋ยวไปยกลั่นบังต่อไปนะครับบังที่สอง ไปครับผม มาเบิ้งบังลั่นบังที่สองครับผม <laughs> เงียบคือเก่าครับผม มีแต่เหยื่อ ครับผมบ่เป็นหยัง ลั่นสองบังเฝ้านะครับ ไปครับ วันนี้มันสิมี อ่ารอบดักเป็นอีกครั้งหนึ่งครับผมยังมาเบิ่งน้ำกันครับ เอ้ออู้ย น้ำเสือขยาด เดี๋ยวละโอ้ยใส่ไปนี่ โอ้มีอย่างบนน้อเนาะ นี่ครับ อุ๊บ โอ้โห มีกับปูสองตัวครับผม มาเป็นหยัง เป็นหยังได้กับปูอยู่เนาะครับเนาะ ได้กับปูสองตัว ไปครับ ไปต่อครับผม มาหลอบหลังต่อไปครับ มาแล้ว ล้างก่อน เอา มาอีกแล้วครับผม โอ้ โหมือนี้ไหมเบิ่งห้อยดันออกออกไม่ได้ครับผม เอ้ย อีกแล้วแต้มที่สองครับผม นี่ โอ้โห มือนี้จัดหนักเลยครับ จัดหนักเลย วันนี้จัดหนักมาก เอาตัวตัวใหญ่ๆเลยครับวันนี้ อู้ สองแต้ม ครับผม ไปครับ เดี๋ยวขอไปเก็บฝุ่นก่อนนะครับเนาะ เบิ่งกับดักหนูครับผม โอ้ยยังอยู่คือเก่า กับยังอยู่ลักษณะเดิมครับผม อ่ะบ่เป็นหยังนะครับก็วางไว้นี้ เออครับหลังแรกผ่านไปครับบ่มีหยังเกิดขึ้น ไปยามรอบต่อครับผม ครับเบิ่งรอบหลังต่อไปครับผม คือบ่หนอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแม่ โอ้โห อื้อหือ เต้นเสดิร์ดเลยครับ เต้นเสดิร์ดครับผม โอ้โห สี่แต้มสวยๆเลยครับ แม่ ตัวนี้เกือบเต็มครับผม ตัวนี้เกือบเต็มเลย โอ้โห บ่นึกว่าสิขนาดนี้เลย หมองนี้ไหม เอง แต้มแรกครับ แต้มแรกของบังนี่อ่าเป็นแต้มที่สามสำหรับวันนี้ แต้มสาม อึ๊บ นี่ครับสวยๆเลย แต้มสี่ นะครับ อึ๊บ นี่ครับ โอ้โหเกือบเต็มบังเลย แต้มที่ห้า เหลืออีกหนึ่ง อายา แต้มที่หกครับผม สำหรับวันนี้หกแต้ม ลุบนี่ครับผม แต้มที่หก โอ้ได้เสียงสีสุบังนี่เต็ม <laughs> หกแต้มแล้วครับผม ไปครับ มองไม้อีก หลังไม้ครับผม เบิ่งหลังนี้ครับผม คือสีเงียบเนาะ คือบ่เห็นตีงคิงว่าจังได อ๋อมาตีงคิงนี่ครับหลัง หลังนี้ อ่าหลังนี้เฝ้าครับผม หลังนี้เฝ้า อืมมันเป็นหยัง มีหลังหมานหลังบ่หมานเนาะครับเนาะ หลังหมานกับหมานคักหลังบ่หมานก็เงียบกิ๊บ ครับผมไป หลังไม้อีกครับผมอยู่มุมพูละบาด มาเบิ่งหลังนี้เบิ่งครับ เป็นจังได เงียบไม่เงียบ เงียบหรือไรเงียบอีหลี อ่า น้องนี่มี น้องนี่มีหลังเดียว มีกบอยู่หลังเดียว โอ้ครับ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  มาว่าเป็นหยังครับผม ใส่ไว้สามหลัง พลาดสองหลังถือกหลังเดียว ถือกหลังเดียวแต่ว่าได้สี่ตัว คุ้มอยู่เนาะครับเนาะไปเบื้องหลังไหมครับ มาเบื้องหลังนี่อีกเบื้องครับ โอ้ เป็นจังไดหลังนี้มีซีรีส์อีกวะ โอ้ มีซีรีส์ครับผม หลังนี้ก็มีซีรีส์อีก โอ้ หลังนี้ ปลอดภัยครับผม สะอาดยิบ ไป หลังไหมครับผม ครับหลังที่สองก็ปลอดภัยนะครับเนาะ <laughs> กับหลังที่สองก็ปลอดภัย บ่เป็นหยังไป ครับเบิ่งต่อไปครับผม เบิ่งรอบหลังนี้นำกันครับผม โอ้ยจับ จะได้เนาะ อะโททิโท ได้แล้วครับ อืม ว่าละตัว มันที่อักมาอยู่นี้ สองแต้มครับผมวางหันได้หกเลยนะครับเนาะ นี่แต้มที่เจ็ดครับผม ใหญ่เลย แต้มที่เจ็ด ขอเก็บก่อนครับ ที่เจ็ดแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับแต้มที่แปด โอ้โหมีแต่เต็มกำเต็มกำเลยครับวันนี้ โอ้ แปดแต้มแล้วครับ แปดแต้มกินเรียบ แปดแต้มกินเรียบแพ้อาทิยงแต้มหนึ่ง อาทิยงเก้าแต้ม ไปครับบัดนี้ ไปหม่องไหม ยังบ่ทันได้หมดครับผม เบิ่งหลังนี่นำกันอีกครับผม สีฟ้าวหรือสิมีแต้มโอ้ย ปลาเข็งยังเต็มเลยครับผม บ่มีแต้มครับผม บ่มีแต้ม มีแต้มก็ฟ้าวบ่เป็นหยังครับ ไป เหลืออีก สองหลังหรือสามหลังนี่ครับไปเบิ่งอีกครับผม อีกหลังนี้ครับผม โอ้ หลังนี้เป็นไงโอ้โหหลังนี้กับปลาเข็งเต็มอยู่ อ๋อ นี่จะปลอดภัยเลยครับผมนี่ มีหยังนะครับ ไป เบิ่งหลังต่อไปครับผม เบิ่งหลังนี้นำกันครับ โอ้โห มา หลังนี้ก็มีตัวมีเตรียมเลยละครับผม เตรียมหนึ่ง เก้าแต้ม นี่ครับผม ยังไงอยู่ครับ ยังไงอยู่ ยังไงอยู่ จึ๊บ ไปครับบัดนี้ เก็บ น่าจะครบแล้วมั้ง นะครับ เหลือหลังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนำหาเบิ่งก่อนเด้อครับผม ครับ ยังอยู่หลังสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดดูสิ โอ้โห เห็นตัวปลาแล้ว ไม่มีแน่นอน ครับผม หลังสุดท้าย ว้าวครับผม ไปครับ เก็บครับ เก็บ ลอบขึ้นไปหารถนะครับผม ก็มาสรุปผลเช้านี้ครับผม นี่แหละครับ ประมาณโลกว่าอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่มื้อนี้ <laughs> เอาละครับ ก็ขอฝากช่องแหน่เด้อครับ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่า เพื่อให้หนุ่มอีสาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทิดชื่นพาเลาะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกหาล่าสามอย่าง แต่ว่าได้อย่างเดียวคือกบนะครับ หนูบ่ได้ ปลาไหลบ่ถืกเนาะครับผม ก็ขอขอบพระคุณหลายๆสำหรับผู้ที่อ่ารับชมคลิปของทิดชื่นพาเลาะนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ก็ให้กำลังใจทิดชื่นแหน่เด้อครับเด้อ ก็ขอฝากช่องไปนำแหน่นะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม กลับบ้าน <laughs> หาเฮ็ดกับข้าวผม